สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับพี่วานะ แล้วก็เชฟออฟ
ไม่ได้ใส่หมวก
<laughs> ใส่หมวก
<laughs>
<laughs> อยู่กับเชฟออฟนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เชฟอ๋อ
อ่ะไม่ใช่เหรอ
อ่าวันนี้เรามาที่จังหวัดลำพูนครับ
อืม
วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ มหาวรวิหารนะครับ
วรมหาวิหาร
วรมหาวิหารนะครับ
วันนี้
<laughs>
เราเห็นว่าที่นี่มีงานประเพณี
พอดีพอดีจริงๆจริงๆเรามาลำพูนพอดี
ใช่ไหม อืมเขาจะเอาโคมอะ
ครับ นี่นี่นี่อย่างงี้
อย่างนี้ข้างบนนี้ทุกคนมาดู นี่มาลอยของจริงสวยเนาะ
สวย
ก็เป็นตามนี้ก็คือตอนนี้พี่วาเนี่ยปรับช่องใหม่นะก็ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าพี่วาอยากจะทำคลิปท่องเที่ยว แนว ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือสังคมบ้างปีนี้อยากอยากจะเป็นผู้ให้มากขึ้น
ครับ
อ่าแล้วก็ทำคลิปสนุกสนุก และทำคลิปแนวลึกลับสยองขวัญเออทำหลายๆแนวนะพี่เติ้ลเนาะ
ครับ
ส่วนช่องพี่เติ้ลเป็นไงบ้างฝากติดตามช่องพี่เติ้ลพี่พี่เติ้ลสายหมีด้วย มีอะไรบ้างช่องพี่เติ้ล
ก็ส่วนใหญ่อะตั้งแต่มีสายหมีคือมันจะเป็นไลฟ์สไตล์แล้วไง
ไลฟ์สไตล์นี่ตอนนี้ทำอะไรบ้างอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษบ้างบอกท่านผู้ชมหน่อย
ตอนนี้ช่วงช่วงนี้อยากจะไปฝัง
ฝัง
แต่จะไม่ฝังเหมือนเดิมคือเราจะไล่ไปตามฝัง
ตามสถานที่ต่างๆ
สถานที่ต่างๆเว้ยแต่ว่าคือ ไปฝังโดยที่เขาไม่ว่านะเว้ยไม่ใช่ว่า
เออ
แอบฝังอะไรอย่างงี้ไม่เอานะแล้วเราลองดูด้วยว่าในเดือนนึงหรือว่าในในระยะหนึ่งเนี่ยเราฝังได้กี่ที่
อ่า เออ
แล้วเราจะไปตามขุดมันได้ไหม
ใช่เอ้ยน่าสนใจว่ะ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าภายในงานมีอะไรนะพี่ต้นนะ
ครับ
โอเคทุกคน let's go ไป โอเคทุกคนตรงนี้เหมือนจะเป็นที่เขาขายโคมนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่เติ้ลแล้วเราจะ
ไม่มันมันจะมีการขายขายโคมแล้วเขาเขาจะเขียนชื่อแล้วก็เอาไปแขวนเนี่ย
ไปลอยตรงไหน เหรอใครจะเป็นคนไปแขวน
นี่ไงเห็นเขาถือไม้ไปแขวนปะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เราต้องเขียนชื่อใช่ไหม
ครับ
แต่เราต้องไปซื้อตรงนี้เขียนชื่อแล้วไปแขวนก็คือว่าทุกโคมเลยนะทุกคนมันจะมีชื่อของคนที่มาแขวนอ่ะ
ครับ ใช่ ชื่อ ใช่
เออแล้วเขาจะเอาโคมไปไหนอ่ะ
หึ
เขาจะเอาโคมไปไหน
ไม่รู้ เดียว
เรารู้ละโคมละเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
เออเราก็จะห้อยโคมได้นะ
ใช่
เออนี่ไงนี่ไงเขาจะมี
แต่เรา ไปดูภาพก่อน
ฮะ
ไปดูภาพก่อนดีกว่า
ไปดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง กลางวันเนี่ยมายืนได้เลยนะเพราะว่าแบบอาจจะไม่โดนแดดเลยนะแล้วก็กลางคืนเนี่ยเขาบอกว่าสวยเพราะว่ามันมีไฟส่องลงมาตรงโคมนะไปไปเที่ยวไปดูตรงนู้นนะเห็นมีอีกไกลๆเลยตรงนั้นน่ะสวยมากเลยนะ
จะมีไฟ ข้างหน้าเรายังไม่ได้ไปเลยนะ
ข้างหน้ามีอีกเหรอ
มีข้างหน้ายังไม่ได้ไปเลยนะ
เอ้า ก็ต้องไปดิครับ โอเคทุกคนตอนนี้เหมือนกับที่เนี่ยตรงเนี้ยเขาให้เราเดินรอบเนาะมันเหมือนเป็นเขาเรียกเดินจงกรมแล้วป่ะพี่นะ
อืม ไม่ได้เดินจงกรมเขาเหมือนคล้ายๆเวียนเทียนอะ
เขาเรียกอะไร ประมาณสามรอบแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะเดิน
ครับ
ประมาณสามรอบนะทุกคนไป
ครับ
พี่เติ้ลตอนนี้เราต้องเดินออกมาจากวัดเราไปไหน
ไปหา อ่าเขาเรียกว่าที่แขวนโคมเจ้าแม่จามเทวี
มันเป็นจุดใหญ่เหรอ
ใช่ครับเขาบอก
อ้าวจุดใหญ่อยู่ตรงไหนอะ
เลย เลยไฟแดงก็ตรงไปเรื่อยๆเลย
เหรอไกลไหม
ไม่น่าไกล
ทำไมเขาถึงไม่เอาไว้ใกล้ๆกัน
นะครับ
เดี๋ยวไปดูนะว่าตอนนี้กลางคืนแล้วเนาะว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคน
ครับ
ไป เชิญครับท่านผู้ชมมาดูครับสำหรับคนที่ไม่เคยมามาเที่ยวเลยครับนี่ครับ สวยไหมท่านผู้ชม พี่เต้เป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้าง
พอเวลาเปิดไฟแล้วก็มันก็จะเพิ่มมิติ
ถ้ากลางวันเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศหนึ่งแต่มาเย็นๆถึงกลางคืนเนี่ยขอบอกเลยว่า คุณคุ้มและตอนนี้อากาศก็เย็นๆ แล้วเราเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอากาศหนาวๆเนาะ แล้วพาคนรักมาอ่าอย่างอย่างพี่เติ้ลเนี่ยพาน้องแป้งมาอาทิตย์ก่อนเนี่ยพาน้องน้ำหวานมา อาทิตย์ก่อนพาน้องออนมา สองวันพามาคน คุยคุยกับผม ใช่ไหมเป็นไงฟินเลย
ไปเอาชื่อพวกนี้มาจากไหน ไม่รู้จักสักคน
ผมขอโทษ โอเคทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นยังไงนะทุกคนนี่อันนี้นี่มีมีเขาตะขาก่อนครับ อันนี้นี่มีเปิดทัวร์ด้วยนะนี่ เข้ามาเนี่ยเห็นไหมมีวันที่เก้าตุลาถึงวันที่หกมกรามียาวๆเลยนะ
อย่างนี้มันก็ พอถึงใกล้ๆนี้ก็มันก็มีเยอะกว่านี้เองดิ
ใช่มันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะเออเพราะแต่ว่าที่วัดเนี่ยเยอะแน่เพราะว่าเขาแขวนตลอดไงเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในว่า มันสวยอย่างที่เห็นไหมพี่ต้นปัก
ครับ
นี่นะมีแผนที่ให้ดูด้วย สวยมากไป ตอนนี้ก็อยู่ตรงข้างหน้าเขาเรียกอะไรจำไหม
ข้างหน้าพระแม่จามเทวี
อ่า ตรงเนี้ยบูชาโฮมถวายเจ้าแม่ห้าสิบเก้าบาทถ้าในวัดเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทนะ
ครับ
สีไหนสวยอ่ะพี่เติ้ล
ตามสีวันเกิดเลยพี่
อ่ะสีวันเกิดนะผมเกิดวันศุกร์สีอะไรสีฟ้า
สี สุกสีฟ้าอ่า
อ่าเดี๋ยวเอาสีฟ้าใช่
ใช่เหรอ
สีฟ้าหมดว่ะ
สีชมพูก็ได้เรื่องความรัก
เออเนาะเผื่อพี่วานจะได้มีความรัก
มโน
ปีหน้าปีหน้าพี่วานจะแต่งงานแล้วต้องต้องใส่สีชมพูครับ
เออผมจะแต่งงานปีหน้านะฝากบอกทุกคนก่อนนะพี่วานจะแต่งงานปีหน้า
ครับ
ผู้หญิง
เจ้าบ่าวคนนั้นจะเป็นใคร
ผู้หญิงผมพูดว่าผู้หญิง
ฮะ อ๋อ
ผู้หญิงคนนั้น เป็นใคร
ไปรอติดตามชมครับ
เออ
เดี๋ยวมีเจาะลึกซีรีส์
ได้แล้วสีชมพูเดี๋ยวเราไปเขียนนะไปเขียนที่ไหนวะ แน่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว เราเขียนถึง เอฟ ซี ของ Whaletube ทุกคนเลยนะ รัก เอฟ ซี ทุกคน แน่เป็นไงรักรัก น่ารักไหมอ่านี่ชื่อพี่วาฬนี่ชื่อ เอฟ ซี อันนี้เดี๋ยวพี่วาฬเขียนชื่อคุณแม่ไว้ อ่าโอเค แล้วเราก็จะเอาไปแขวนครับ ถ่ายแล้วเหรอ นี่พี่เติ้ลตอนแรกเราแขวนตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มร่วมสนุกกับ เอฟ ซี ของเรา
ทำไงครับ
อ่าช่องพี่เติ้ลด้วยนะผมก็แจกนะห้ารางวัลอ่ารวมกันเลยนะใครที่หาโคม ของพี่วาฬเจอนะแล้วถ่ายรูปกับโคมพี่วาฬได้เนี่ย แคปรูปแล้วส่งมาในเพจ Whaletube พี่วาฬแจกตุ๊กตาห้ารางวัล
อ่า
เออเอาว่าเอาว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะลองแขวนดูนะว่า เราแขวนตรงไหนนะเราจะแขวนให้ดูเลยมาพี่เติ้ลมา เอาตรงนี้ไหมหลบมุมอ่ะ ฮะ อ่ะ
กลางเลย
กลางเลยเหรอโอเคพี่วาฬจะให้พี่เติ้ลเป็นคนแขวนนะเพราะว่า ให้พี่เติ้ลเป็นคนกุมชะตาชีวิตว่าใครที่มาถ่ายรูปกับ โคมของเราได้นะเอาไปเลยนะตุ๊กตาห้ารางวัลนะเอาพี่เติ้ล
แน่มาดูใกล้
อ่ามาดูนะอ่าจะเจอเปล่า นี่นะ อ่า อ่า
คือสีสีต่างด้วยนะสีต่างด้วยนะ
สีต่างอ่ะมาดูตรงนี้สีต่างนะ
เอ้นี่สีนี้นี่
นี่นะเขียนด้วยนะว่า Whaletube นะ
เราเอาลงมาใหม่เราแขวนใหม่
จะเพื่ออะไรเลยเนี่ยคนก็ยิ่งรู้เรียบร้อย ให้หาโคมพี่วาฬเจอ รับตุ๊กตาไปห้ารางวัลนะมาถ่ายรูปให้ได้
ตรงหน้าร้านค้า
ไอ้ พี่เติ้ล หมดละ
อ่า
รีบมาใครมาก่อนก็ได้ก่อนอ่ะอ่ะตามนั้นอ่าโอเค
เออ ตูแพ้
อันนี้เฉลยแล้วไม่ได้บอกแล้วอันนี้ไม่ได้เกมละ อันนี้เหมือนแข่งกันมาละ
ใครมาก่อนได้ก่อน
อ่ะตามนั้นนะทุกคน เดี๋ยว ก็จะดูบรรยากาศต่อนะ
<laughs>